สบายดีเนาะทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมเนาะ การยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอ้วนนั่นอีกเช่นเก่าเช่นเคยพ่อแม่พี่น้อง กาเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นตอนแลงๆเนาะประมาณห้า หกโมงแลงนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง อ่าทุกๆแลงบ่าวอ้วนก็จะต้องได้มาเนาะก็คือ ทุกๆแลงบ่าวอ้วนก็จะต้องได้มาเอาเฟือง เฟืองเนี่ยก็จะเป็นเฟืองข้าวนาแซงหรือว่านาปังเนาะ ที่ว่าเขาเจ้าได้โม่แล้วบ่าวอ้วนก็ได้ไปตางมาไว้เนาะนี่ มาไว้อยู่ที่ว่าตูบเนาะ เป็นตูบที่ว่าเราใช้เฟืองไว้ให้งัวกิน เพราะว่าช่วงนี้มันก็ ฝนนี่ขาดเนาะฝนบ่มีเลยพ่อแม่พี่น้อง ก็คือที่เราเห็นล่ะ ทุ่งนานี่มัน จะแห้งหมดเนาะหญ้าบ่จะบ่มีหญ้ากินพ่อแม่พี่น้อง เราก็ต้องได้เอาหญ้าเสริมให้มันกินเนาะ ก็คือผ่านมาแล้ว บ่ฮอดที่ว่า ฤดูที่ว่าเขาเจ้าจะเกี่ยวนาแซงเทื่อบ่อ้วนก็ได้พุ่นแหละไปเลาะป่าเลาะภูตัดเอา กกกล้วยกกหยังเนาะหญ้าอยู่ในป่าพุ่นแหละตัดมาก็จะได้มาฟักมาบดมาให้เขาเจ้านี่กินเนาะ ให้งัวจนซุมนี้กินเนาะก็คือ มันก็จะมีหลายๆเจ้านำกันงัวก็จะเป็นงัวบ่าวอ้วนแด่ก็งัวเป็นงัวของพ่อเฒ่าแด่เนาะก็งัว ของ บ่าวลีแด่เนาะนะสามสี่อ้ายน้องอยู่นำกันเนาะงัวเนาะก็คือ ทุกๆแลงเราก็ต้องได้เอามาให้มาให้กินเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยเนาะ เพราะว่าคันเราบ่เอามาให้กินมันก็ จะอ่อนเพลียเนาะ จะบ่มีแรงจ่อย เราก็ต้องได้ ดูแลเบิ่งแยงมันเนาะก็สงสารหลายพ่อแม่พี่น้อง สงสารงัวหลายเพราะว่ามันบ่มีหญ้ากินเลยพ่อแม่พี่น้อง ทุกๆแลงนี่เขาเจ้านี่จะได้มัด จอกันอยู่นี่แหละเนาะเพราะว่ามันบ่อนที่ว่าเรานี่เคยเกลือเนาะ เคยที่ว่าเอา เฟืองเอาหยังเอาหญ้าหยังมาให้มันกินอยู่นี่เนาะทุกๆแลงน่ะ หลังจากที่ว่าไปเลาะตามทุ่งไร่ทุ่งนาเราแหละพ่อแม่พี่น้องนี่ อืม เลาะตามทุ่งไร่ทุ่งนากินหญ้าแห้งหญ้า ธรรมชาติไปน่ะ ก็จะบ่อิ่มบ่เต็มปานใดพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทุกๆแลงเขาเจ้าก็ต้องได้มา มาอยู่ที่ว่า บ่อนที่เราจะ เอาหญ้าอ้อยเพิ่นน่ะเนาะ นี่ ก็บ่แม่นแต่บ่าวอ้วนดอกเนาะแต่ว่าชาวบ้านหมดทุกคนอยู่ในบ้านนี่เนาะก็ต้องได้ไปตัดหญ้าซอกเฟืองซอกหยังมาให้งัวกินเลยพ่อแม่พี่น้อง <laughs> นี่ ไอ้ความความหิวหญ้าเอาเฟืองมาให้กินกันยังซนกันเลยพ่อแม่พี่น้อง ซนกันญาดกันกินเป็นตาสะออนหลายพ่อแม่พี่น้อง งัวกินหญ้าเด้พ่อแม่พี่น้องเนาะ อือ ให้ซุมงัวน้อยนี่กินอิ่มแล้วก็นอนเลยพ่อแม่พี่น้อง เป็นจั่งใดปีนี้เนาะฝนน่ะบ่ตกเลยพ่อแม่พี่น้องอ้าวโต คล้ายคือฝนสิตกนี่แหละพ่อแม่พี่น้องนี่ แต่มันฝนบ่ตกเลยพ่อแม่พี่น้อง และนี่ก็ใกล้สิค่ำแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตะเว็นก็ ตกดินเรียบร้อยเนาะ ธรรมศาสตร์บ้านนา พ่อแม่พี่น้อง บ่ฮู้ว่าปีนี้ฝนสิมาหรือบ่เนาะ คันฝนบ่มานี่ ก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดนาจั่งใดแล้วก็สิเอาข้าวทางใดมากินพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ้าฝนบ่ตกนี่ก็ถือว่าบ่ได้เฮ็ดนาเลย แห้งแล้งขนาดเลยพ่อแม่พี่น้องปีนี้นะ กกไม้ก็แห้งเหี่ยวตายหมด ถือว่าหญ้าอยู่ในแถบ กลางนานี่จะบ่มีจักเส้นเลย ร้อนอากาศก็ร้อนหลายพ่อแม่พี่น้องเนาะ อากาศอยู่บ้านบ่าวอ้วนเดี๋ยวนี้ถือว่ามันร้อนหลายพ่อแม่พี่น้องเนาะ ร้อนขนาดหนักเลย เพราะว่ามื้อนี้นี่ เบิ่งอยู่โทรศัพท์แทกอุณหภูมิแล้วถือว่า สี่สิบสามองศาเลยพ่อแม่พี่น้องร้อน ถือว่าปีนี้ถือว่าก็เป็นอีกปีหนึ่งที่ว่าแห้งแล้งที่สุดเนาะ อยู่ใน บ้านของบ่าวอ้วนเนาะก็คือก็บ่ฮู้ว่าเขตอื่นมันก็สิแล้งหรือ คือบ้านของบ่าวอ้วนปีนี้หรือบ่เนาะแต่ว่าปีนี้ถือว่ามัน นับตั้งแต่ เดือนสิบ สิบเอ็ดเนาะเดือนสิบเอ็ดที่ว่าเราเกี่ยวข้าวเอาน้ำแล้วก็ถือว่ามัน ฝนนี่บ่มาเลยเนาะบ่มาจัก หาเลยปีนี้นะ ถือว่าบ่มาเลยถือว่าอากาศนี่ ก็ถือว่าเปลี่ยนแปลงไปหลายพ่อแม่พี่น้องทุกๆปีนี่เนาะถึงเดือนห้านี่แล้วเดือนสี่เดือนห้านี่แล้วมันฝนก็ต้องตกเนาะ ฝนตกแล้วเราก็จะได้เตรียมที่ว่าที่จะได้เฮ็ดนาแล้วแต่เดี๋ยวนี้มัน ฝนนี่บ่มาเลยพ่อแม่พี่น้องเราก็จะได้ รอท่าแต่ว่าคันท้ายถ้าว่าท้ายเดือนนี้ฝนบ่มาก็ถือว่าปีนี้ ถือว่าจะแห้งแล้ง แห้งแล้งสมควรถือว่าน้ำห้วยน้ำร่อง น้อยนี่เป็นน้ำห้วยน้อยนี่ ถือว่าแห้งขาดหมดเลยแห้งขาดหมด ห้วยที่ว่า บ่าวอ้วน เนาะห้วยที่ว่าเอาน้ำมาใส่นาของบ่าวอ้วนนี่ก็ถือว่าแห้งขาดหมดเลยแห้งขาดหมดบ่มีน้ำไหลเลยพ่อแม่พี่น้อง บ่มีน้ำไหลในน้ำห้วยน้อยเนาะ นะ ก็บ่รู้ว่าจักสิเฮ็ดแนวใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็สิได้ เอามาต้อนมาฝากพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมไปส่ำนี้ก่อนเนาะแล้วค่อยพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะว่าจะเป็นคลิปใดหรืออยู่ไส เราก็คอยติดตามรับชมและให้กำลังใจกันต่อไปพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็สิได้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปส่ำนี้เนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สบายดีพี่น้อง